สวัสดีครับผมช่องคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ ก็อยู่ให้หน้าคือเก่า วันนี้ก็มา หากินหาอยู่ตามวิถีอีสานครับผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับอยู่แดงมีฮี่ครับมีความสุขหลายๆครับเจริญเจริญไปหนาครับลำลำรวยๆกันไปครับผมเดี๋ยวจะไปติดตามกันเบิ่งว่าทีมงานเห็นหยังอยู่ครับผม ไปเบิ่งกันเลยครับผมพี่น้องติดตามเลยครับผม พันต่อมครับ ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม
นี่ครับ
เงี้ยยังครับนี่
นี่เขียดครับมันตัวน้อยเลยใส่สองตัว
อ๋อครับผม พันต่อมใส่เบ็ดปลาไหลพี่น้องเบิ่งนะครับวันนี้ ตามวิธีสารคนบ้านนอกครับ ครับก็มาพ้ออีกแล้วครับหู้หนึ่งครับ
นี่เบิ่งครับ
พานต่อมกำลังแง่เข้าไปครับผม ก็เป็น วิธีสารคนบ้านนอกครับผมถ่ายทอดออกมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งครับอยู่ไร่อยู่นาครับผม ก็ช่องของเฮานี่สิถ่ายทอดออกแบบ วิธีสารครับ ตามฤดูกาลครับผม แม่นบ่พานต้อมครับผม
แม่นครับ
ถ่ายทอดออกไปให้พี่น้องเบิ่งการหาอยู่หากินครับอยู่ไร่อยู่นาครับ คนบ้านนอกครับผมพี่น้องครับผม นี่แหละครับผม เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ มาติดตามกันเบิ่งกันนี่มื้อนี้พ่อสามฮู้ครับครับพันต้อมกวักมือเอิ้นแล้วครับผม นะครับพันต้อม
น้ำมันโยก
ครับพันต้อมว่าน้ำนี่ฮู้ปลาไหลมันโยกแล้วครับผม เอาแยงไฟออก
มีตัวเลย
พี่น้องบ่เห็นเออนั่นแหละ ครับ น้ำมันโยกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วครับผม เดี๋ยวถ่ามาเบิ่งกันครับว่า ผลลัพธ์สิเป็นจังไดครับผมสิบวกหรือสิลบครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้ครับผมพันทีมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็อยู่ไฮนาพันทีมครับดังไฟไว้ถ่าแล้วครับผม ที่ หาอยู่หากินอยู่ไฮนาครับอากาศหนาวครับดังไฟไว้อุ่นใจครับแม่นบ่พันต้อมครับผม ครับนี่ครับพันต้อมครับสวัสดีช่องนะครับผม ครับก็ถ่ายไปดูหน่อยจะมาสวัสดีก็ได้ครับ <laughs> นี่ครับ ครบทีมเลยครับผม นี่ทีมงานก็มีความสุขครับที่ช่อง ครับที่ช่อง YouTube นี่ต้องมีทีมงานนะครับผมแต่ว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์และมีความ อดทนครับ อยู่ไร่อยู่นาครับบ้านเฮาครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับปลาไหลใส่ไว้ครับลงไปยามกันครับพี่น้องครับผมว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพานต้อมเนาะครับผม ไป ไปเบิ่งครับผมพี่น้องครับ ไปต่อครับ ไปยามปลาไหลครับกันครับผมไปเบา
นี่นี่ไฟนี่
ครับ ไป ทางไปครับ โอ้แจงวันนี้ ครับเฮาใส่ปลาไหลไปแล้วเฮาก็มายามครับผม
หลัง
ไปเลยคือบ่พัน
นี่ครับนี่หลังนี่แหละที่ว่ามันกินข้ามือครับ
ใช่ครับ ครับ เบิ่งครับ
มันก็ดึงลอยๆจริง
ใส่คือว่าพัน
มันกินข้ามือเลยสิ
นั่นนะไปแล้วถึงแล้ว
ไปไปดึงผมไหม
จะลงไป
ได้ปะ
อันเบาหมุงหลังสองหลังนี่กินบ่ หลังนั้นคือคือคือ
ถือปะครับ
ตึงตึงบ่ แต่ว่าตัวนี้ตึงแฮงครับไปแล้ว ไปแล้ว
ครับผมมาเบิ่งครับมายามเบ็ดปลาไหลครับใส่ไว้ครับผม
ถือบ่ครับ
ครับคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับ
ลวง
ถือถือถือที่แบบ
ถืออยู่ปะครับมาหมุงเอาบาบาหมุงก่อน ครับนี่ครับจะจ่ายครับวิธีสารบ้านเขาครับผมพันต้อมมามาทางนี้มาใส่พับบาบาหมุง ครับ อยู่ให้อยู่หน้าครับนี่
มันสอดฮอดพี่บ่
ปลาไหลลึงนี้
พี่เห็นบ่พี่
ฮะ หูไหนอีก
ทางมันก็รู้
ครับหูนี่
พี่มันหู เขาเบ็ดมันยาวเลย
ครับ
เฮ็ดยาวเลยบ่
พันต้อมไปฟังผลพันต้อม ไปเบิ่งกับบาหมุงเร็ว ตัวใหญ่เบาๆ
ได้
ฮะดึงเร็ว โหสุดยอดครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
ครับอีกตัวนึงครับ ครับตัวแรกแหกมันครับโอ้ยตัวดอดลูกคุณแล้วครับพี่น้องครับ นี่ใส่ไปครับผม ครับ โอ้ยมันครับเดี๋ยวอย่ามา อย่าไปพุ่นเดินเดินเดินนะเดินนะ ที่ตกตกขั้นตกขั้น
เบิ่งครับบ้านเลย เบิ่งหลังที่ครับ
ครับ
โอ้บ้าดึงนะ
มา ไม่หลังสองครับ
จะเศร้าถึงแล้ว
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบ้าหมงขยับนะ
พี่ทางพี่
เนี่ยไปทางนี้เอ้าโทษเด้อ เอา ครับพี่น้องเบิ่งครับ เลี้ยวๆครับเลี้ยวๆครับ เป็นไงเบา
ตัวใหญ่อยู่
นี่ไม่ขาดเลย เฮ้ยพันต้อมใส่กันใส่กันแงงแทงแทงแทง โอ้ยขี้ตมครับ
ได้ปะ
ตัวแรกกระจายครับตัวแรกครับ
ออกวะ
มาแล้วครับมาแล้วโอ้ยครับโอ้ยครับพี่น้องครับโซ่โอ้ยครับนี่จ้าจ้าครับจ้าจ้าครับบ้าวง ป้าดสุดยอดครับ ป้าดครับ
เท่านั้น
นี่ครับสุดเท่านั้นครับพี่น้องครับโอ้ย จ้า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  ไทยไก่พี่น้องมึงไง ครับโอ้ยสุดยอดครับอีสานบ้านเฮาครับผมคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม ครับ ใส่โซ่โซ่โซ่พี่น้องดูสองตัวเลยโอ้ยโดดโดดโดดลง
รุดบ่
รุดวะฮะ
เบ็ดรุด
จับลูกวางมือนี่ตัวนึง เย็บ
โอ้ตัวนี้คาอยู่
รุดรุดรุดพี่น้อง
บ่หลุด
อุ้ย มาแม่แทบพันขึ้นเร็วเร็วรุดเร็ว ครับเอาขึ้นมาโคครับขึ้นมาโคครับ
ตัวกันยังไงวะ
สุดยอดสุดยอดมาโซ่โซ่โซ่พี่น้องกันเร็ว มาบงโซ่สองตัวเลย ตายเกือบเป็นต้นน้ำพี่น้อง อยู่ให้หน้าคือครับ ไปครับนี่ครับวิธีใช้ครับนี่ครับจ่าจ่าครับเป็นไงพี่น้องครับ ป๊าดอะไรครับ
ซ้ำกันเลยซ้ำกันเลยวะ
แมน
สวย
ครับสุดสวยครับพี่น้องครับคลิปเด็ดครับคลิปจ่าจ่าพี่บ้าหมงยังไหม ครับ นี่ ครับ
กินบ่
นี่ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
เดี๋ยว
ครับนี่แหละครับสุดยอดครับโอ้โหครับครับค่ำคืนนี้ครับผม
เบิ่งให้ละ
จ้าจ้าครับจ้าจ้าครับ
ตัวมันหลุดอีกเด้
<laughs> ไม่กับตัวนุ่นน้ำครับนี่ครับทีมงานคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เฮาเบิ่งครับผมครับ
ไปอยู่
นี่ครับอยู่ไฮหน้าคือเก่าครับพี่น้องครับ ช่องคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับอีสานบ้านพันขางเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม ครับหาอยู่หากินแบบวิธีอีสานครับ ฝากติดตามน้ำครับผมก็มาเมืองพันทีมครับเดหนูมาครับ เบาหมงมา เบาหมงเอาหนูมาให้ นกคนครับเบาหมูไปซองซองอยู่ครับ ครับนี่หนูครับหนูพวกไงครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับ พันทีมสิ นกคนมาครับผม
แม่นครับ
นกคนครับนกคนครับ ครับหนูครับ นี่ครับโอ้ครับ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  สุดยอดครับอีสานครับ บ้านเฮาครับผม อีสานบ้านพันคางครับผม ครับ ครับสุดยอดครับโอ้ครับ ครับพี่น้องหมดนะครับผมนี่ครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินครับแบบ บ้านนอกครับแมงบ่พระต้อมครับพระต้อมครับมีครับให้พี่น้องมั้งน้ำ ครับ
เดี๋ยวไปถาม
ครับ นี่ครับที่ว่าปลาไหลเฮาได้ครับ ครับพระต้อมก็ไปใส่เบ็ดไว้ อย่างลงพยายามอีกครับ
ไปเลยสองสาม
นี่ครับสุดยอดครับสองสามหลังครับผม นี่ครับหนูครับหนู <laughs> หนูนาบ้านเฮาครับ หนูนาครับ นี่ครับโอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หาอยู่หากินแบบวิธีอีสานบ้านเฮาครับ อยู่ไร่อยู่นาครับ นี่ครับ เหมือนกับไปเกี่ยวเขาคนมานอกเลยครับผม ที่ถ่ายทอดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ติดตามกันเบิ่งครับว่าเป็นจังไดครับผมครับ สุดยอดครับสุดยอดครับมื้อนี้ครับมื้อนี้ครับสุดยอดแล้วครับผม โอ้ พาที่ใหม่บ้าหมงไปเลาะอยู่บ่ครับ
แม่นครับ
เพิ่นไปเลาะอยู่เนาะเพิ่นได้มาเติมกันเนาะปลาไหลเฮาก็ใส่ไว้อยู่พันต้องก็ใส่ไว้อยู่ ครับผม นี่ครับ ลมพัดวือๆเลยครับหนาวครับหนาวครับพี่น้องครับ สุดยอดครับมื้อนี้ครับ ครับก็ มารอบสองครับมื้อนี้หมานครับผมพี่น้องครับ
ยามปลาไหล
ครับมายามปลาไหลครับ มาเบิ่งไอ้ไดหนูน้ำครับ
บ่มุงยามบ่วงมา
บาหมงยามบ่วงมาครับผม ถือว่าพี่ปานต้อม เอากินแล้วบ่
เบิ่งก่อน เดือครับ
ถือครับ บะหมงครับ
ไปเบิ่งบ้าวงได้หนูวะ
ครับบะหมงเดี๋ยวหนูมานํครับครับพี่น้องครับ
บ่มีแนวใส่ก็เลย
ครับ
ดึงคอมาตัว
ครับใส่โซ่โซ่โซ่เนี่ย โซ่หันหน้ากล้องมานะครับหันหน้ามาพี่ ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ นั่นแหละครับโอ้ครับหนูพุกครับหนูพุกไงครับผม ครับสุดยอดครับ
เบิ่งมานี่สิดึง
โอ้ได้ทั้งปลาไหลได้ทั้งหนูพุกโอ้ครับครับครับไปมาหมงดึงดึงเพชร ครับรอบสองครับ
เรียงพวก
ผ่านตองครับ
มันจะตัวหน่อยเนาะ
โอ้
ช้ำเก่าว่ะ
ครับจ้าจ้าครับจ้าจ้ายก
รุ่นเดียวกันเบิดเลย
ยกยกอยู่ซื้อ
นี่ครับ
นั่นแหละครับป๊าด
รุ่นเดียวกันเบิดเลย
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ้งนับสกอร์ข้างเทิงครับอุ้ยหมานครับมื้อนี้ครับได้ทั้งปลาไหลทั้งหนูครับอุ้ยครับ ครับเอาหันหน้ามาใส่กล่องเร็ว ครับอุ้ยครับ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 พี่น้องครับอู้ นี่นะภาพแจมภาพแจมเลยครับอู้ครับอยู่ให้หน้าครับคือเก่าครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับโอ้ยไป โอ้ครับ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  ไปเบิ้งล้างไหม ปาดพันทอม
ใส่ซ้ำเก่า
ตัวใหญ่ครับ ปาดปลาหมูนี่หนูพุกน้ำ ครับหมานครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับจะจ้าเลยครับ
เอาไปก่อน
ครับเดี๋ยวไปนับสกอร์กันเถอะครับผม โอ้ตัวโอ้
ปล่อยมันเถอะ
ไปไว้น้ำเยอะ
เดี๋ยวดิ
ครับไม่เป็นหลุดเดียวล่ะ
บ่รู้
ครับโอ้ครับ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 มื้อนี้ครับหมานครับใส่บ่วงครับ
เอาเดี๋ยวไว้
ทั้งใส่ปลาไหล
เดี๋ยวไว้
ให้คนบ้านนอกซื้อบ่ เอาพันก่อนพัน
มันสิปวดยากเด้อมันจะเกี่ยวเลย
โอ้ครับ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 หมาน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 
แม่น
ครับพี่น้องครับโอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
เดี๋ยวไปนับก่อนเพื่อนครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอกหนึ่งศูนย์หนึ่งครับอีสานบ้านฟันขางครับคลิปใหม่ๆออกมาให้เอาเบิ่งครับพี่น้องครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับวันนี้ครับหมานหมานครับโอ้ ครับครับทั้งหนูทั้งปลาไหลครับ
ฟังกันครับ
โอ้เอาเทียบกันดูป้าวง
โอ้ปลาไหลยังใหญ่กว่าหนูอีก
ครับ <laughs> ครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ
ไป
ไปไปลูกคนครับ ไปนับสกอร์กันทั้งไปไปเร็ว
เบิดแล้วบ่
มาพออีกแล้วครับพี่น้องครับ เอาเอาเอามันสุดซะมื้อนี้เออบาดตัวใหญ่ครับ
ตัวซ้ำเก่า
บาด
มีแต่รุ่นเดียว
มันจะตัวงาม
บาดขังวะพาเบา
นี่ตัวงาม
บาดบาดบาด พุ่นเอาถือ
เอาถือไว้คนมันนอกถือ
บาด บาด
สิพยายามล้างไหม
จะจ้าจะจ้าเลย อุ้ยใหญ่ตัวมันนี่เอาเอาเบาเบาถือไว้นี่อุ้ย พุ่น
ไปนับก่อนเถอะครับ
ครับพี่น้องครับประดับสกอร์นะครับอุ้ยภาคมาถึงเร็ว โอ้ย ได้ได้ได้ ครับจ้าจ้าครับพี่น้องจ้าจ้าครับไปครับนับสกอร์นะครับพี่น้องครับผม โอ้หมันหมันครับบนนี้หมันครับครับผม เฮ้ยทั้งหนู ทั้งปลาไหลครับผม ครับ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 มื้อนี้โอ้ยมันครับพี่น้องครับไปเดี๋ยวไปนับสกอร์นะครับพี่น้องครับ
สี่ครับ
ครับสุดยอดครับสุดยอดครับมื้อนี้ครับผมโอ้ยครับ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 ก็มื้อนี้ก็มาสรุปผลงานครับพี่น้องครับผม ครับก็ได้หนูนาใช่ตัวครับพันนั่น
ตัวสามตัวครับ
พันต่อมครับได้สามตัวครับผม ครับหนูนาครับหนูนาครับหนูพุกขันใหญ่ครับผมได้สามตัวเนาะครับปลาไหลได้ตัวครับพัน
ปลาไหลได้สี่ตัว
ครับนี่ครับปลาไหลครับโอ้ครับครับครับพี่น้องครับ
ตัวงาม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคนบ้านนอกอีสานบ้านพันขางครับเห็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้เราเบิ่งครับผมครับ สุดยอดครับปลาไหลสี่ตัวครับแล้วก็
หนูสาม
หนูสามตัวครับนี่สุดยอดครับพันต้อมฝากอย่างมั้งครับ
ฝากติดตามช่องอีสานข้างขางนี่ด้วยครับเพิ่งเปิดใหม่ครับผม
ครับช่องอีสานบ้านมะขางครับพันต้อมครับสู้ๆครับผมสู้ต่อไปครับผมพี่น้องครับผมเออคัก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 หมานครับหมานครับมื้อนี้ครับนี่ไปเลยครับโอ้คัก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 พี่น้องครับหนูครับครับสุดยอดครับสุดยอดครับพันต้อมครับโอ้โหสุดยอดครับผม